วิธีการเติมวันนะครับ เติมวันวันใกล้วันใช้งานของใครที่ใกล้จะหมดเนี่ย หรือว่าใครที่มีซิมการ์ดหลายๆหลายๆหลายๆเครื่องนะครับ หลายๆซิมเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องเติมเงิน ทุกซิมก็ได้นะครับ เราสามารถ แชร์วันใช้งานไปให้อีกซิมหนึ่งได้นะครับ วิธีการแชร์ยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ เริ่มต้นที่ของ one-2-call ก่อนนะครับ one-2-call เนี่ยนะครับ กดดอกจัน140ครับ นะครับ แล้วก็กด2นะครับ แล้วก็กด ดอกจันอีกหนึ่งครั้งครับ ตามด้วยระบบหมายเลขของเรานะครับ อะไรก็ว่าไปนะครับ2 4 6นะครับ แล้วก็เครื่องหมายดอกจันนะครับ แล้วก็ตามด้วย จำนวนวันนะครับ ของ one-2-call เนี่ยมันจะเริ่มที่10 20 30 40 แบบนี้นะครับ ทุกครั้งที่เราเพิ่มวันเนี่ยเราจะเสีย 3 บาทนะครับ ในส่วนของ one-2-call นะครับ เราจะเสีย 3 บาทเลยนะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะซื้อเราก็ซื้อเยอะๆไว้ซื้อเยอะๆไว้แล้วกันนะครับ เพราะว่า one-2-call มันจะดีอยู่อย่างตรงที่มันไม่เสีย ส่วนต่างเยอะนะครับ มันจะเสียแค่ครั้งละ 3 บาทนะครับ ต่อไปเรามาดูของ dtac กันบ้างนะครับ ของ dtac ก็เงื่อนไขก็จะเพิ่มขึ้นมานิดนึงครับผม กดดอกจันนะครับ 113 ดอกจัน 30 สี่เหลี่ยมนะครับ นี่คือการขอ 30 วันนะครับ แล้วกดโทรออกนะครับ ค่าบริการครั้งละ 2 บาทนะครับ ส่วนเพิ่ม 90 วันนะครับ กดดอกจัน 113 ดอกจัน 90 นะครับ แล้วก็สี่เหลี่ยม แล้วก็กดโทรออกครับ ค่าบริการก็จะเพิ่มเป็น 6 บาทนะครับ 30 วันกดดอกจัน 113 ดอกจัน 180 สี่เหลี่ยมนะครับ ค่าบริการจะเพิ่มเป็น 12 บาทนะครับ คุณสมบัติของผู้ใช้บริการนะครับ ผู้ใช้บริการต้องมียอด การใช้งานสะสมนะครับ ในระบบ คือหมายความว่าเราต้องเคยเติม ซิมการ์ดนั้นอะขึ้นไป 200 บาทขึ้นไปนะครับ เบอร์ต้องมีสถานะเป็นปกติก็คือสามารถใช้งานได้ปกติแหละ และจำนวนวันคงเหลือนะครับ อย่างน้อย 1 วันนะครับณวันที่เราสมัครนะครับ แล้วก็เราสามารถใช้งานเติมวันได้สูงสุดเนี่ยไม่เกิน 365 วันนะครับ และที่สำคัญเวลาที่เราจะ กดเพิ่มวันเนี่ยเราต้องมีเงินค่าบริการขั้นต่ำ2 บาท นะครับ ต่อไปเราไปดูของTrueMove กันครับ TrueMove เพิ่ม 30 วันเนี่ยกดดอกจัน 934 ดอกจัน 30 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ ค่าบริการ 2 บาทนะครับ และถ้าเพิ่มเป็น 90 วันเนี่ยครับ กดดอกจันนะครับ 934 ดอกจัน 90 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออก ค่าบริการก็จะเหมือนของdtac ครับ ก็คือ 6 บาทนะครับ และถ้าเพิ่ม 180 วันแล้วครับ กดดอกจัน 934 ดอกจัน 180 นะครับ แล้วกดโทรออกนะครับ ค่าบริการจะเพิ่มเป็น 12 บาทนะครับ สามารถเพิ่มวันได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งครับ แต่สามารถสะสมได้ไม่เกิน 1 ปี คือ 365 วันเหมือนกันนั่นเองครับ ตามจำนวนวันใช้งานนะครับ ขอแค่นิดนึงนะครับ ผมน่าจะพิมพ์ผิดอะตรง ของ dtac นะครับ กด ก็คือเพิ่ม 180 วันนะครับ กดดอกจัน 113 ดอกจัน 180 นะครับ สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะครับ ขออภัยนิดนึง นะครับ ครับผมนี่ก็คือหรือว่าเพิ่มวันสำหรับซิมรองที่เราไม่ค่อยได้ใช้งาน แต่ว่าเราไม่อยากให้มันหมดอายุเนี่ย เราสามารถเพิ่มจาก เบอร์ของเราได้เลยนะ แค่ทำตามขั้นตอนนี้นะครับ ครับผมถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้แมมโบสวัสดีครับ